พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่น แต่ละคำระคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจครู ผิดอะไรนิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวบ่นจนใครเขาจึงไม่อยู่ พวกเราเองก็เลยรวมหัวตั้งชื่อครูเรียกคุณครูว่าครูกระดาษทราย แต่ครูคะรู้ไหมคะที่ครูคอยว่าเราดูเราอยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหมคะกระดาษใสแผ่นนั้นนั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวันแม่พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะครู อยากจะบอกเรารักครู คุณครูกระดาษทราย